นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมมาอะระหัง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  สัมมาอะระหัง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  สัมมาอะระหัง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  สัมมาอะระหัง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  สัมมาอะระหังสัมมาอะระหัง <daha> ส <Eso S 2> ัมมาอะระหังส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 ัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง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 สัมมาอะระหัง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  สัมมาอะระหัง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  สัมมาอะระหัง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  สัมมาอะระหัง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 บทแผ่เมตตาให้แก่นตนเองอาหังสุกิตโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุกโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอวเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหารอภัยาตโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทางปวงอาหารอนนโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ใจทุกใจสุขีอัตตานางปริหารามิจงมีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้ผ้นจากทุกภยัยด้วยกันทั้งหมททางสิงเทิน เดแผ่เมตตาให้ส,สรรพสัตว์สัพเพสัตตาสัทังหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บต้ายด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาเบยดเบียนซึ่งกันและกันเลยอัน,นิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขิอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดด้วยบุญกุศลที่ข้าพระพุทธเจ้าตั้งใจกระทาํานี้ขอน้อมถวายบุญนี้แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ในอายตนะนิพพานทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต ขอน้อมถวายบุญนี้แด่องค์พระมหาสกาพรชทุกทุกพระองค์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตขอน้อมถวายบุญนี้แด่องค์พระมหาโพธิสัตว์พระโพธิททพสัตว์เทพม์สิงศักดิ์ิคูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์เจ้าอริยบุคคลที่คอยช่วยเหลือเพื่อกูลค่าพระเจ้าในทุกภพทุกชาติและให้บุญนี้ถึงแด่เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังสมผลอยู่ในขณะนี้ ขอให้ทุกท่านได้เปิดอโหสิกรรมข้าพพทธเจ้าขอ,ขอขมากรรมจะด้วยากายยกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีมโนกรรมก็ดีทั้งที่รู้และไม่รู้ก็ขอให้ชีวิตของข้าพระเจ้ามีแสงสว่างในทางโลกและทางธรรมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบกับความสุขความสําเร็จทั้งในทางโลกและทางธรรมและ เพื่อกูลกับเพื่อนๆการามิที่มีบุญสัมพันธ์กันที่คอยม,มาช่วยเหลือสนับสนุนข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติก็ขอให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆได้รับความสุขความสําเร็จได้รับแสงสว่างทั้งในทางโลกและทางธรรมเช่นเดียวกันด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ